ศึกพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ Brentford เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Manchester United ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีตามเวลาไทย ความพร้อมของ Manchester United Casemiro ติดโทษแบนจากใบแดงในเกมกับเชลซี หมดสิทธิ์ลงเล่น Lisandro Martínez กลับมาซ้อมแล้ว แต่ยังไม่ฟิตพอที่จะลงสนาม ข่าวดีก็คือดิเอโก ดาโลมีอาการเจ็บกล้ามเนื้อ คาดว่าจะไม่ได้ลง ส่วนความพร้อมของ Brentford Gustavo Nunes เจ็บต้นขา ฟิตไม่เต็มร้อย Paris Maghoma ยังต้องเช็คฟิตจากอาการเจ็บแฮมสตริง สถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุด แมนยูชนะ สาม เสมอ หนึ่ง Brentford ชนะ หนึ่ง วิเคราะห์เกมแมนยูมีโมเมนตัมจากการชนะเชลซี แต่การขาด Casemiro ทำให้แดนกลางยังน่าห่วง Brentford เล่นในบ้านอันตรายเสมอ โดยเฉพาะลูกเพรสซิ่งเร็วและลูกกลางอากาศ สถิติยังชี้ว่าแมนยูดีกว่า แต่ก็เคยแพ้ Brentford สี่สาม เมื่อไม่นานนี้ แสดงว่าเกมนี้ไม่มีคำว่าง่าย สรุป แมนยูยังเหนือกว่าในสถิติ แต่ความพร้อมไม่สมบูรณ์ ขาดทั้ง Casemiro และมาร์ติเนส ส่วนดาโลที่แฟนบางคนบอกว่าไม่ลงก็อาจเป็นข่าวดี ทำให้ราโมริมต้องปรับแผนรับมือให้แน่นขึ้น แล้วคุณล่ะ คิดว่าเกมนี้แมนยูจะบุกเก็บ สาม แต้มได้หรือไม่ หรือ Brentford จะทำเซอร์ไพรส์อีกครั้ง คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างเลยครับ